นะคะ
สุดท้ายวันนี้ปิดท้ายกับเรื่องนี้ เรื่องนี้สุดยอดมีแฟนรายการแนะนำเราเข้ามาแฟนรายการผมคนนี้เป็นรุ่นพี่ผมด้วยชื่อพี่กิ่งนะครับที่มสวสงขลาเขาบอกว่าลูกสาวเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากเลยนะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของธุรกิจความงามมาตั้งแต่อายุ สิบสามปี
โห
สิบสาม ปีอ่ะคิดดูดิ
อายุสิบสามเป็นเจ้าของธุรกิจ
ใช่
ว้าว
เลิกขอเงินพ่อแม่มาทำธุรกิจเอง แล้วก็สามารถแตะเงินแบบหลักล้านได้ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด วันนี้เธอก็ประสบความสำเร็จมาก
สุดยอดมาก
มารู้จักเรื่องราวของเธอกัน ผมว่าการที่เด็กคนหนึ่งประสบความสำเร็จได้ในอายุน้อยๆ น่าสนใจเผื่อจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมฝ้ายธนวันนะคะ วันนี้ฝ้ายพาคุณผู้ชมนะคะมาพูดคุยกับต้องบอกว่าเป็น สอง นักธุรกิจอายุเพียงแค่ สิบเก้า กับ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น วันนี้จะมาพูดคุยกับน้องวาวแล้วก็น้องหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ
ะ
หนูมีความคิดยังไงในการที่จะเริ่มต้นว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยฉันต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วหนูชอบค้าขายแต่ตอนไหน
เริ่มทำธุรกิจตั้งแต่อายุ สิบสาม ค่ะ ก็เลยตอนนั้นจำยุคหินนำโชคได้ไหมคะ
ค่ะ จำได้เป็นที่ต้องการมาก
ที่ ที่ฮิตมากๆ แล้วเราก็เอามาทำเอง
ค่ะ
เริ่มต้นจากเล็กๆ จนทำให้แบบกระแสมันแรงมากในระยะเวลาแค่สองเดือน
สิ่งอะไรบ้างที่สอนเราทำให้เราเติบโตมาเรื่อยๆ
ล้มละลายตอนนั้นเลย เรียกได้ว่าภูมิใจมาก ล้มละลายตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยวนะ คือแตะหลักแสนซึ่งระดับนั้นถือว่าเยอะแล้วนะ
ใช่ ถือว่าเยอะสำหรับเรามากแล้วแต่พอเราบอกกับแม่กับพ่อคุณพ่อแม่บอกว่า
กับเด็กอายุแบบอืม เออท่านว่าไงบ้าง
ยินดีด้วยนะลูก ดีใจด้วยนะ หนูล้มละลายตั้งแต่ตอนนี้ดูสิ จะมีใครเหมือนหนูอ่ะ ถ้าหากว่าหนูโตขึ้นแล้วล้มแบบเนี้ย
เออ
หนูคงเจ็บกว่านี้
แอบเผยเคล็ดลับให้กับคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมว่าสิ่งไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เราเดินมาถูกทางแล้ว แล้วทำให้ประสบความสำเร็จด้วยเม็ดเงินเยอะแยะมากมาย
คำเดียวเลยคือความของความสำเร็จนะคะ คือลงมือทำ
เออ
ทำไปเลยค่ะ เราจะรู้เองว่า ทฤษฎีกับปฏิบัติมันต่างกันเยอะมาก
มันไม่เหมือนกัน
ต่อให้เรียนในโรงเรียน
อืม
แต่พอเราปฏิบัติจริงมันสอนเราเยอะกว่าเยอะมากจริงๆ
แล้วน้องหนึ่งล่ะ เรามีมุมมองในการทำธุรกิจโดยที่อายุยังแบบ ยี่สิบ ต้นๆนี้ยังไง
ครับ ก็เหมือนที่บอกแหละครับว่าคนส่วนมากนะครับมักจะมีแบบเขาเรียกว่าข้ออ้าง เราเราอยากทำอะไรเราทำเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าเราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าวันนี้ไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันได้ไม่ได้จริงไม่จริงถูกไม่ถูก เรามานั่งมโนไม่มีทางรู้
ค่ะ
แต่ถ้าเราอยากรู้ทำเดี๋ยวนั้นเลย แล้วมันได้ไม่ได้จะรู้ตั้งแต่เราทำนั่นแหละครับใช่
เออ จนมาถึงวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกว่าทั้งสองท่านนี่คือมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง แล้วก็วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่รายการของเรา มาในวันที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ว่าด้วยคืออะไรคะ
เป็นสกินแคร์นะคะ เป็นครีมบำรุงผิวนะคะ
อยากมีแบรนด์สกินแคร์เป็นของตัวเองแต่ด้วยความที่เขาเรียกว่าคือผู้ชายครับ
ค่ะ อ่า
ตัวน้องวาวเองก็มาบอกว่าพี่หนึ่งน้องวาวอยากเปิดแบรนด์แล้วน้องอยากเปิดแบรนด์แล้ว
อืม
เราตัดสินใจว่างั้นถ้าจะทำทั้งทีนะครับทำให้มันดีไปเลย
อ่า
นะครับ
พรีเมียมไปเลย
ค่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากถึงแรงบันดาลใจหรือ
ใช่ครับ
inspiration ในการที่ใครสักคน แล้วก็ฝ้ายเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องการที่อยากจะลุกขึ้นมามีอะไรเป็นของตัวเราเอง
อืม
จุดเริ่มต้นง่ายๆ ควรเริ่มจากสิ่งไหนคะ ทั้งสองท่านเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นง่ายๆนะคะ ความฝันค่ะ แล้วน้องจะพูดเสมอเกี่ยวกับความฝัน เพราะวันนี้น้องสำเร็จได้เพราะความฝัน เพราะฉะนั้นห้ามคิดว่าตัวเองเป็นไปไม่ได้
อืม
ต้องคิดว่าตัวเองเป็นไปได้เสมอค่ะ
นะครับสิ่งหนึ่งที่เราผมอยากจะฝากเอาไว้ก็คือ ความเชื่อมักจะคิดว่าเราทำไม่ได้หรอก
ไม่มั่นใจ
เราไม่มั่นใจ
อืม
นะแต่แต่ผมจะบอกว่าถ้าวันนี้ขนาดตัวคุณเองไม่เชื่อตัวเอง แล้วใครจะเชื่อคุณ
ทีนี้ต้องบอกวันนี้เฟยเชื่อว่าคุณผู้ชมได้แรงบันดาลใจดีๆ หรือว่าได้ข้อคิดรับฟังประสบการณ์ดีๆ จากทั้งสองท่านที่ถือว่าเป็น ซี อี โอ ที่อายุน้อยแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ด้วยตัวคนเองวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณน้องวาวแล้วก็น้องหนึ่งมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ และเราได้รู้จักน้องวาวนะครับ วาวน้ำนะครับว่าน่าสนใจขนาดไหนใครที่เห็นเรื่องราวของเธอเป็นแรงบันดาลใจ ผลิตภัณฑ์ของเธอน่าสนใจแค่ไหนก็ลองติดตามเรื่องราวของเธอและผลิตภัณฑ์ของเธอต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ